สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับวันนี้เรามาเรียนใน วิชาสุขศึกษา นะครับนะในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับเป็นหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายแล้วนะครับหลังจากเราเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่2หน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับแล้วเรามาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ยากที่สุดคือหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับเมื่อครั้งที่ผ่านมานะครับนะคราวนี้นะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับนะก็จะแบ่งออกเป็น3ตอนด้วยกัน นะครับนะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเพศนะครับและสุขอนามัยทางเพศ นะ ก็คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับเราตอนเรียนมาตอนป .4 แล้วแต่ตอนป .5 เนี่ย เราก็จะเริ่มเจาะลึกลงไปว่าการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงทางด้านเพศเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลย นะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ตัวชี้วัดมีเรื่องของอธิบายการเปลี่ยนแปลงทางเพศและปฏิบัติตนได้เหมาะสม นะครับผังการเรียนรู้นะครับนะแบ่งออกเป็น3เรื่องก็คือการเปลี่ยนแปลงทางเพศการปฏิบัติตนในการดูแลรักษาสุขอนามัยทางเพศ และการวางตัวที่เหมาะสม นะครับเพราะฉะนั้นคราวนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเพศกันก่อน อาการเปลี่ยนแปลงทางเพศเขาบอกเด็กวัยเรียนหรือเด็กวัยหรือวัยเด็กตอนปลาย นะวัยเด็กก็คือช่วงป .1 ถึงป .6 เนี่ยเขาเรียกว่าเด็กวัยเรียน นะครับหรือวัยเด็กตอนปลายเนี่ย วัยเด็กตอนปลายคือช่วงป .4 ป .5 ป .6 นะครับคือช่วงอายุ 10 ถึง 12 ปี ซึ่งเป็นวัยเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทางเพศที่เห็นได้ชัดเจนนะครับทั้งทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคม 1. การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเด็กวัยเรียนนะครับหรือวัยเด็กตอนปลายแต่ละคนเปลี่ยนแปลงไม่เท่ากัน นะครับ นะเนื่องจากความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติกรรมพันธุ์อาหารการพักผ่อนและการออกกำลังกาย นะครับบางคนอาจจะมีกรรมพันธุ์ที่ พ่อแม่เจริญเติบโตได้ดีตัวใหญ่ นะครับนะเพื่อนเราอาจจะตัวใหญ่นะเราอาจจะตัวผอม นะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงทางด้านเพศ นะหรือทางด้านร่างกายเนี่ยก็จะช้าเร็วไม่เท่ากันบางคนอาจจะออกกำลังกาย นะร่างกายแข็งแรงนอนหลับพักผ่อนเพียงพอนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลง ได้ไวกว่าบางคนอาจจะรับประทานอาหาร ไม่เยอะไม่ออกกำลังกายเพียงพอนะครับนะก็อาจจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงคราวนี้เรามาดูนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เริ่มจากเพศชายก่อนนะครับ 1. น้ำหนักและส่วนสูงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับแขนขายาวขึ้นไหล่กว้างขึ้น นะช่วงป .4 ป .5 ป .6 เนี่ย นะครับทั้งชายทั้งหญิงอ่ะนะครับน้ำหนักและส่วนสูงจะเพิ่มขึ้นนะจะเริ่มเห็นความแตกต่างนะถ้าป.1 ป.2 เนี่ยก็ตัวไล่ๆกัน แต่ป.4 ป.5 ป.6 เนี่ยใครที่มีการเจริญเติบโตมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็จะสูงกว่า เพื่อนๆในห้องเขานะครับ2เริ่มมีสิวขึ้นที่ใบหน้าและลำตัวนะครับเนื่องจากฮอร์โมนที่เกี่ยวกับเพศเนี่ยมันเริ่มทำงานแล้วนะข้อ3เลยเนี่ยฮอร์โมนเพศชายนะครับกระตุ้น ให้อวัยวะเพศมีขนาดใหญ่ขึ้น นะครับนะถ้าเป็นเด็กๆเราก็แซวกันเล่นๆว่าช้างน้อยช้างน้อยนะครับนะพอเริ่มขึ้นป.4 ป.5 ป.6 นะครับนะฮอร์โมนเพศก็คือสารที่มันหลั่งออกมาจากสมองเนี่ยนะครับ มันก็จะกระตุ้นให้อวัยวะเพศมีขนาดใหญ่ขึ้น 4 เริ่มมีหนวดเครานะครับนะมีขนขึ้นที่รักแร้และที่อวัยวะเพศ นะ อันนี้เพื่ออะไรเพื่อบอกให้เรารู้ว่าร่างกายเราเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะเราต้องมีการ ดูแลรักษาที่ดีขึ้นนะ ไม่ใช่พอมีขนขึ้นที่รักแร้ขนที่อวัยวะเพศนะตกใจอายไม่ใช่นะครับมันเป็นการบอกว่า ระบบในร่างกายเรามีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับมีการทำงานแล้วเราต้องรักษาความสะอาดมันให้มากขึ้นดูแลมันให้มากขึ้น นะครับข้อที่5เสียงแตกนะฮะแหบห้าวนะจากเดิมที่เด็กผู้ชายในเสียงแหลมๆเล็กๆอยู่ นะครับนะพอฮอร์โมนเพศชายเริ่มทำงานนะครับนะ ไอ้กระเดือกเนี่ยนะต่อมตรงเนี้ยน้ำก็จะเริ่มโตขึ้นด้วยนะครับมันเป็นผลทำให้เสียงเนี่ย มีการเปลี่ยนไปนะเสียงแหบห้าวขึ้นเสียงใหญ่ขึ้น นะครับ6ต่อมเหงื่อขับเหงื่อออกมามากทำให้เริ่มมีกลิ่นตัวนะครับ นะมันก็ต้องรู้จักอาบน้ำจะเห็นไอ้พวก เด็กโตๆเนี่ยโหเล่นกีฬาที่เหงื่อท่วมเลยนะครับนะแล้วก็เริ่มมีกลิ่น นะ7อวัยวะสืบพันธุ์ภายในนะครับเริ่มทำงานเริ่มมีการสร้างอสุจิ นะและหลั่งน้ำอสุจิ นะครับหรือที่เรียกว่าฝันเปียกนะฝันเปียกถ้าเราเข้าใจตอนเด็กๆอาจจะนึกว่าอ๋อนอนฉี่ราด แต่ศัพท์ทางวิชาสุขศึกษานะครับฝันเปียกก็คือนอนอยู่นะครับแล้วมีการหลั่งอสุจิออกมานะมีลักษณะน้ำขาวๆข้นๆนะครับนะอันนี้ป.5 ส่วนใหญ่น่าจะยังไม่มีนะครับนะแต่เราต้องเรียนรู้ไว้ก่อนนะครับว่า อนาคตนะมันจะมีการ หลั่งน้ำอสุจิออกมาเองเพราะร่างกายเราผลิตออกมานะแต่วัยของเรายังไม่ให้ วัยสืบพันธุ์เต็มที่นะยังไม่ให้เจริญพันธุ์เต็มที่เรายังไม่มีเพศสัมพันธ์ นะครับเพราะมันก็จะมีการหลั่งมีการล้นออกมาเพราะฉะนั้นตื่นมาไม่ต้องตกใจ นะครับเราเรียนรู้เอาไว้ก่อน นะจะได้ รับการเปลี่ยนแปลงได้ถูก นะเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าสู่วัยเด็กตอนปลายนะครับนะเริ่มมีสิวบนใบหน้าเราก็ไม่ต้องกังวล นะครับนะเริ่มมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวนะครับเราก็ต้องรู้จักดูแลรักษา นะครับ ต่อมาเพศหญิงนะครับมีงานเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง 1. น้ำหนักและส่วนสูงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นะครับรูปร่างสูงและตัวใหญ่กว่าเพศชายนะครับ ก็คือช่วงป .4 ป .5 ป .6 เนี่ยผู้หญิงนะครับจะโตไวกว่าผู้ชายโตเหมือนกันผู้ชายก็โตผู้หญิงก็โต แต่ผู้หญิงจะโตไวกว่า นะครับเพราะฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยช่วงนี้เขาจะเริ่มทำงานก่อน นะครับแต่ผู้ชายก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับพอเข้าม.1 2 3เนี่ยแหละผู้ชายก็จะเริ่มฮอร์โมนเพศเริ่มทำงานเต็มที่ นะจะเห็นว่าช่วงม.1 2 3เนี่ยเสียงเด็กผู้ชายเนี่ยจะใหญ่ห้าว นะครับก็คือช่วงนั้นเนี่ยฮอร์โมนเพศชายเริ่มทำงานช่วงนั้นผู้ชายก็จะไล่มาตามทัน นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับผู้หญิงก็เจริญเติบโตได้ดีกว่า 2 เริ่มมีสิวขึ้นที่ใบหน้าและลำตัวนะครับอันนี้เหมือนผู้ชาย 3 ฮอร์โมนเพศหญิงเริ่มกระตุ้นให้หน้าอกขยายใหญ่ขึ้น นะครับนะการที่เราจะเป็นแม่คนการที่เราจะให้นมลูกได้เนี่ยนะครับมันก็ต้องเกิดจากที่ หน้าอกเราขยายใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นกว่ามันจะเข้าสู่วัยผู้ใหญ่กว่าหน้าอกจะขยายเต็มที่นะครับมันก็ต้องเริ่มมาตั้งแต่วัยเรานี่แหละป .4 ป .5 ป .6 เริ่มค่อยๆขยายใหญ่ ไม่มีใครนอนหลับตื่นมานมโตเลยไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นเพศหญิงก็ต้อง เริ่มดูแลนะเริ่มตั้งแต่เรื่องของการแต่งตัว นะครับนะ ข้อที่4นะครับเริ่มมีขนขึ้นที่อวัยวะเพศและรักแร้นะครับเพราะงั้นเหมือนผู้ชาย นะครับถ้าเริ่มมีขนขึ้นที่อวัยวะเพศไม่ต้องตกใจนะครับแปลว่าฮอร์โมนเพศเราเริ่มทำงานแล้วเราจะต้อง นะครับดูแลเรื่องความสะอาดอาจจะต้องเตรียมเรื่องของผ้าอนามัยให้พร้อม นะครับ ข้อที่5สะโพกเริ่มผายออก นะครับการที่สะโพกผายออกนะครับเพราะในอนาคตเพศหญิงนะครับ เมื่อมีการแต่งงานมีลูกนะครับจะต้องอุ้มท้องนะครับจะต้องรับน้ำหนัก ตัวนะครับรับน้ำหนักลูก นะซึ่งเพิ่มมากขึ้นนะครับ สะโพกต้องผายออกนะครับเพื่อให้รองรับการเจริญเติบโตของเด็กได้แล้วก็สามารถทรงตัวอยู่ได้นะครับเพราะนั้นก็จะเริ่มมีการผายออกของสะโพก นะ6ต่อมเหงื่อครับเหงื่อออกมามากทำให้มีกลิ่นตัวผู้ชายผู้หญิงเหมือนกัน7อวัยวะสืบพันธุ์ภายในเริ่มทำงานนะครับเริ่มมีการตกไข่และมีประจำเดือน นะที่มีเลือดออกมาจากอวัยวะเพศนั่นแหละนะครับจริงๆมันไม่ให้มีแผลหรือมีอะไรนะครับ มันจะมีการสร้างเลือดเนี่ยรอไว้นะครับให้มีตัวอ่อนเข้าไปฝังตัวแล้วเกิดเป็นเด็ก นะถ้าไม่มีการฝังตัวนะมันก็จะลอกออกเดี๋ยวพอตอนป .6 นะครับเราจะเรียนเรื่องระบบสืบพันธุ์กันอย่างละเอียด นะครับจะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นนะป .5 ใครมีประจำเดือนแล้วก็ รู้วิธีการปฏิบัติแล้วใครที่ยังไม่มีเราก็ได้รู้ว่าอ๋อเดี๋ยวเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้น นะครับ ข้อที่2นะครับการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจอารมณ์สังคม นะครับนอกจากร่างกายเราจะมีการเปลี่ยนแล้วนะครับอารมณ์เราก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนด้วยเขาบอกว่า1มีอารมณ์อ่อนไหวง่ายตามสภาพแวดล้อมนะครับหรือสถานการณ์ นะเช่นอาจจะโมโหง่ายโกรธง่าย แต่ก็หายเร็ว นะครับพอเข้าใจสถานการณ์เหตุการณ์แล้วเราก็หายโกรธนะบางทีอาจจะโมโหง่ายๆเพื่อนล้อนิดเดียวโมโห แต่ถ้าพอเรารู้อ๋อเพื่อนมันสนิทกันมันแหย่เราอยากสนุกสนานเราก็หายเร็ว แต่ไม่เหมือนเด็กๆนะครับเด็กบางคนนี่แค่ไอศครีมหล่นหรือ ไม่ได้กินของอย่างที่ตั้งใจอะไรเงี้ยร้องไห้เป็นวักเป็นเวรกว่าจะหายโกรธหากว่าจะหายงอน เป็นวันๆเลยนะครับเพราะสภาพจิตใจนะครับของวัยพวกเราเนี่ยนะครับวัยเรียนตอนปลายเนี่ย 10-12 ปีนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะอย่างในภาพเนี่ยนะครับ นะเด็กผู้หญิงคนนี้บอกขอโทษนะที่พูดไม่ดีอันนี้ก็บอกอ๋อไม่เป็นไรจ้ะ นะตอนแรกอาจจะโกรธไปแล้วแต่ตอนนี้ หายโกรธแล้ว 2มีความรู้สึกวิตกกังวลนะครับเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายและไม่ทราบวิธีการปฏิบัติตนที่ถูกต้อง นะเช่นเริ่มมีสิวเริ่มมีประจำเดือน นะครับนะเริ่มมีขนที่อวัยวะเพศนะรู้สึกวิตกกังวลนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ควร ต้องวิตกกังวลนะครับเพราะเป็นธรรมชาตินะทุกคนจะต้องมี นะไม่ผู้หญิงบอกไม่อยากมีประจำเดือนเลยไม่อยากจะต้องมาใส่ผ้าอนามัยนะครับมันเป็นธรรมชาติยังไงก็ต้องเจอ นะครับเพราะงั้นเราก็ต้องเตรียมตัวเรื่องของการเปลี่ยนแปลง นะครับว่าต้องทำยังไงเช่นถ้า จะมีสิวเราก็ต้องหมั่นล้างหน้าให้สะอาด นะครับซับเหงื่อให้แห้งเป็นต้น 3. มีความรักและความต้องการปกป้องกลุ่มเพื่อนหรือพวกพ้อง นะครับอันนี้ธรรมชาติของวัยนี้เลยนะครับ 10-12 ปี นะมักจะชอบอยู่กับเพื่อนนะมีกลุ่มเพื่อนชอบอะไรเหมือนกัน นะชอบเล่นเกมออนไลน์เหมือนกันคุยกับเพื่อนรู้เรื่องเหมือนกันนะคุยกับพ่อแม่ไม่รู้เรื่องละเกมเป็นอย่างงู้นเกมเป็นอย่างนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็นี้เป็นลักษณะนะครับนะต้องการกลุ่มเพื่อน ข้อที่4นะครับมีความสนใจเรื่องเพศนะครับรักสวยงามมากขึ้น นะเริ่มให้ความสนใจกับเรื่องการแต่งตัวมากขึ้น ถ้าเป็นเด็กๆตอนป.1 ป.2 ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นอะไรก็ได้เดินไปเดินมา แต่พอเริ่มโตแล้วนะเริ่มสังเกตตัวเองแล้ว ผู้หญิงเริ่มมีหน้าอกอาจจะเริ่มใส่ชุดที่มันดูเป็นผู้หญิงมากยิ่งขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คือเริ่มรักสวยรักงาม นะทั้งชายทั้งหญิงนะครับ นะผู้ชายบางคนแดดไม่ออกเลย ทำไมต้องใส่แว่นกันแดดก็มี นะครับนะ ข้อ5นะครับเห็นความสำคัญและใส่ใจความรู้สึกของเพื่อนมากนะปฏิบัติตนตามเพื่อนในกลุ่มทั้งการแต่งกายการใช้คำพูดและการใช้สิ่งของ นะเขาเรียกว่าเป็นแก๊งวัยรุ่นนั่นแหละนะครับนะบางที เพื่อนนัดกันใส่กางเกงยีนเรามีแต่กางเกงขาสั้น นะก็ต้องไปขวนขวายหากางเกงยีนมา อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คือ มักจะเห็นความสำคัญนะใส่ใจความรู้สึกเพื่อนแต่งกายเหมือนเพื่อนนะรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน นะครับ 6 ต้องการเป็นที่ยอมรับของกลุ่มนะจึงเลือกเข้ากลุ่มเพื่อนที่มีลักษณะและความคล้าย ความชอบเหมือนกับตัวเอง นะกลุ่มเพื่อนก็มีหลายๆแบบนะบางคนชอบเล่นผาดโผนบางคนชอบอยู่เฉยๆเงียบๆนิ่งๆนะครับนะเราก็มักจะไปอยู่กับกลุ่มที่มีลักษณะคล้ายกับตัวเราเองนะครับแล้วก็ต้องการเป็นที่ยอมรับของกลุ่มเพื่อน ข้อที่7นะครับต้องการเพื่อนสนิทหรือคนรู้ใจนะครับเป็นเพื่อนคู่คิดคอยให้คำปรึกษาและช่วยแก้ไขปัญหา นะน้อยคนที่จะชอบอยู่คนเดียว นะครับนะมักอยากจะมีเพื่อนนะไว้คุยไว้คิดไว้ พูดคุยอะไรในสิ่งที่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของ วัยเรานะครับที่เราต้องรู้นะครับเพราะฉะนั้นก็จบเนื้อหาคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเรียนต่อกันอีกในคราวหน้า และในครั้งที่3นะครับเสร็จแล้วถึงจะมี การทดสอบ นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะครับสัปดาห์นี้นะครับขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ